สวัสดีครับเอาตอนนี้เราก็มาอยู่ใน HoN นะครับผมวันนี้ก็พบกับผมครับ ดีเจ MiYaBi เรื่องดีนะวันนี้ก็ เราจะทำการ stream HoN กันนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนผมกับคุณริวนะครับวิ ไอต้นก็เล่นนะครับ MMZ นะครับต้องเจอ GM ยังไงอะครับกิจกรรมนี้ คุณริวอธิบายหน่อย กิจกรรมอะไรอะครับวันนี้ ช่วยอธิบาย หลายกิจกรรมนะครับ หนึ่ง ใครเจอ GM จะแจก GM ยังไงดีเดี๋ยวก่อนนะ ชวนยังไง ก็ชวนไปแล้วอ่ะ เอออ๋อ โอเคเราเล่นกันแค่นี้ก็ได้อันนี้ให้เล่นแหละเจอ GM เงี้ยเหรอ โอเคอันนี้เรา นี้ทำการ stream แล้วนะครับอันนี้เราก็ขำๆฮาๆนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับนี่ อันนี้ยังไม่ได้เอาจริงนะครับผม ถ้าเอาจริงนี่จะไกลกว่านี้ อันนี้เราอยู่กับ คิวริวนะครับอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย ผมบอกแล้วผม stream แล้วมันไม่มีเหลือ โคตรดึงเลย โอเคครับ ถ้ามีอะไรไม่สุภาพนี่ก็ขอโทษด้วยนะครับประทานอภัยด้วยนะครับ เฮ้ยมันแหลกแค่ช่วงเดียวครับไม่เป็นไรอันนี้อย่าเงียบสิครับบรรยากาศมันหลอนนะเนี่ยอันนี้เรา stream อยู่นะเนี่ย โอ้ไม่มีหลุดไม่มีหลุด ใช่ใช่ คงไม่หลุดแล้วล่ะคิดว่าวันก่อนมิดวอลไม่ใช่เหรอหลุด ถามทาง ถามทางไปมิดวอล หลุดแล้วกู้ไม่ได้เลยหลุดแล้วบินเลยเล่นไม่ได้ โอ้ตอนนี้สัญญาณเน็ตเหลือ2 ขีดนะครับ Wi-Fi ต้องพยายามหาก่อน เดี๋ยวจะหอบไปเล่นข้างล่าง แบบนี้กิจกรรมดีๆอย่างนี้ไม่มีที่ไหนนะมีที่นี่ที่เดียวนะครับ HoN นะครับ กิจกรรมแจกอั่งเปานะครับสำหรับคนที่เข้าไปเล่นแล้วก็เจอ GM นะครับอันนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอ GM หรือเปล่า แต่ GM รู้สึกว่าวินซี่เนี่ยเขาจะเล่นช่วงประมาณทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มเคยคุยกับวินซี่อยู่ครั้งหนึ่ง วินซี่ก็อาจจะจำได้แหละมิยาบิ AV นะจำได้หรือเปล่าที่ไปเล่นมุกอะ บอกไม่มีกระดาษซับมันน่ะไม่มีกระดาษซับหน้ามันก็เลยเล่นมุกไปบอกว่ามีกระดาษแครี่หรือเปล่าผมมีกระดาษแครี่เอาไหม วินซี่เงียบ เราสตันไปนะครับนะ เขาก็คงลืมแล้วแหละ แต่ว่าก็เคยแบบว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเล่นกับวินซี่แล้วก็ชื่อ MNZ นะครับตอนนี้มันไม่ยอมเข้ามาในท้อง โอเค ได้ กว่าจะเข้าได้นะครับ ถ้าหลุดเกิดไม่มีหลุดไม่มีหลุด มีแต่แหลก เอาละครับแล้วก็มาดูกันนะครับ อันนี้คือ3ทางนะครับไม่จัดอันดับ normal นะครับผมเลยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า no rank นะครับผมที่ใครๆก็ชอบเรียกนะ มาถึงก็มี Pyromancer มาเลยนะครับ ผมจะเล่นตัวอะไรดี มี Doctor นะครับ นี้ยังแหกๆอยู่ ในนี้มี Rampage นะครับผม ด็อกเตอร์ลิปไซเคิลอะไรไม่รู้นะครับผม มี Pyromancer นะครับร่างอวตารด้วยสวยงามเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ผมจะเล่นฮีโร่อะไรดีที่คิดว่าแหลกแล้วก็ยังเล่นได้อยู่ นี่นะครับ มีไนท์ฮาว มีลอร์ดแอนเดอร์ ตันเล่นไม่เป็นนะครับ ฝั่งนี้มีอะไรบ้างนะ นี่ผมโคตรแหลกนะ stream แหลกมากๆอันนี้ ไปปรับคุณภาพสูงสุดได้ไงมันเลยแหลกเข้าไปใหญ่นะ สงสารตัวเองจังเลยเนี่ย stream ปรับให้มันต่ำกว่านี้ดีไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ทันนะ ผมรู้แล้วว่าทำไมผม lag แป๊บนึงผมต้องปิดโหมด stream หน้าจอนี้กัน ไม่งั้นแม่ง lag ตายเลยครับต้องปิดจาก Garena Talk ในนี้ก่อนนะครับ โอเค มาเริ่มกันได้เลย อุ้ยโอเคครับอย่างนี้ ทำไมอะริวไม่ไว้ใจเราอ่ะ กลัว กลัวเราพาตายอ่ะริว ไม่ต้องห่วงริวไม่ต้องห่วง ริวเล่นอมาลาเนี่ย บุสแบ็กนี่จะเป็นตัว late ตัวหนึ่งนะครับที่ดุยคิวยูชอบเล่นนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบดุยคิวยูเพราะว่าแกเล่น carry ได้ ก็ถือว่าแบบไม่เรียกว่าโหดนะเขาเรียกว่าเป็น step มากกว่า ส่วนอีกคนหนึ่งนี่ก็อยู่ในทีมพิชวายครับหรือเรียกง่ายว่าเถียนนะครับแต่เถียนซ่านี่จะไม่ค่อยเล่น ตัวนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเถียนซ่าเล่นบุชแบ็กนะ ฮีโร่ตัวนี้ทักษะก็จะต่างๆกันนะแต่ละตัวนะครับ skill combo อะไรแต่ผมก็ไม่ได้เน้น skill combo อะไรหรอก ไม่ได้มั่นใจว่าตัวเองเก่งหรือว่าอะไรครับแต่มั่นใจว่าตัวเองกากนะ เล่นแบบไกลๆครับขนาดดันคลิปยังดันไม่ได้เลย ตานี้แหละก็ไม่เสียหายนะครับนี้ หนีไปไหน หนีไปไหนโซ หนีไปไหนโซ นี่แน่ นี่แน่ เดี๋ยวก่อนจอ stream รู้สึกว่ามันจะหลุดออกมาไม่ขอโทษนะครับ โอเค มีเสียงอะไร ไฟไหม้ ต้องดู อุ้ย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  ได้คิวอ่ะริว ต้นไม้ซื้อมากี่ต้นแล้วเนี่ย เฮ้ยใครมาหลังอ่ะมันล็อกนั่นน่ะ โอ้โหโดนใบโดนสโมกอะไรหมดเลย จะเอายังไงจะเอายังไงนี่เปิดประเด็น ชอบเปิดประเด็นกันนี่ครับ การเข้าไปลึกระวังนะมันมีมานงมานาอะไรอย่างเงี้ย skill อยู่นะ วิดด็อกเตอร์ มานาไม่มี แล้วใบ้กูทำไม เฮ้ยเราใบ้กูทำไมเนี่ยเฮ้ยกูก็ยิงมันไม่ได้ดิ Damage มันเพิ่มกูยิงมันยังไงกูจะ slow มันยังไงอะ stream อยู่เนี่ยแม่ง lag ชิบเป่งเลยแม่ง แล้วเล่นจอเล็กด้วยไม่ค่อยถนัดเลย ยอด โอ้ยเหี้ยไม่น่าเลยกู โอ้โหเข้ามาตายแท้ๆเลย อืมนู่นเหลือบนอีกตัวหนึ่ง <laughs> มันเป็นสัญชาตญาณ ริวริวขอฟาร์มก่อนนะเอาของกันไม่ไหวแล้ว นี่ stream ด้วยเนี่ยดูตายไปกี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้โห มีการเถียงกันเกิดขึ้นนะครับ เออว่าไง ว่าไงริว เดี๋ยวฟาร์มกันฟาร์มยาวๆแล้วเอาของ กลางตัวเดียว ไหนหาเวล6แล้วนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยรูนแยกล่างว่ะริว ริวเก็บไปดิ เก็บไปได้เก็บแล้วฟาร์มมานะ โอ้โหเฮีย นี่แน่ โอ้ย ตายไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราเช็คกัน อ่ะ เออตายไป5แล้วอะ เอาให้นายฮาวเลือดแดงก็มองเห็นมันแล้ว บัตรเห็นอยู่ วิทอคิลเลอร์เข้าป่า ไพโลอันติ โอ้โหไม่ต้องอันติ นะฮะ คอนแล้วอะ อะไรเราไม่ทันได้พูดอะไรเลยเนี่ย stream นะเนี่ย โอเค